โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับ กับ Canon canonet นะ ตัวนี้ อืม ให้ดูภายนอกกันก่อน ตัวนี้สภาพตอนมา เอ่อ สี body พวกนี้ มันไม่ใช่สีแบบนี้นะ มันจะเป็นฝุ่นแบบ ฝุ่นเกาะเยอะมาก แล้วก็เบสติดนะครับ กดชัตเตอร์ได้ แต่ชัตเตอร์ไม่ลั่นนะ ก็จัดการไปให้หมดแล้ว ตัวนี้วิธีเปิด เปิดแบบนี้นะครับ ดันตัวนี้ไว้ แล้วกดปุ่ม มันจะเด้งออกมาแบบนี้นะ อ่ะ ภายใน ภายในเดี๋ยวจะเป่าฝุ่นออกไปให้ใหม่นะครับ ก็จะบุกันแสงในช่องข้างบน ช่องข้างบนนี้นะ แล้วก็ช่องข้างล่างนะครับ ด้วยด้ายไหมพรมนะ เพราะเขาจะมีช่องให้อยู่ ตรงนี้ หลายคนเห็นชอบเอาฟองน้ำมาบุตามขอบตรงเนี้ย อันนี้คือแล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้พี่เหน่งทำเนี่ย พี่เหน่งก็จะทำตามแบบฉบับเดิมนะ ที่จะบุในร่องข้างบนข้างล่าง เพราะว่าไอ้ตัวขอบเนี่ย เวลามันกดลงไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหม มันก็ไปชนกับตัวบุอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะ เป็นกำมะหยี่สีดำ อืม ชิ้นเลนส์ อ่ะ ชิ้นเลนส์ด้านหลังเนี่ย ใสนะครับ และก็ดีด้วยนะ แต่ชิ้นเลนส์ที่มีปัญหาคือชิ้นเลนส์ด้านหน้า ไม่ใช่กระจก ไม่ใช่ชิ้นเลนส์ส่วนหน้านี้นะ ถอดตรงนี้ออกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ติดกับใบเบสนะครับ มันจะเป็นเหมือนฝ้าหนาๆนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็เห็นละ อืม อาจจะส่งผลต่อภาพนะครับ อันนี้นะ แจ้งไว้ก่อนนะ แล้วก็ตัวซีลีเนียมทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ auto ได้นะ อืม ถ่าย auto ได้ ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ ที่ สองร้อย นะครับ สุดแค่ สองร้อย เพราะฉะนั้นเราใส่ฟิล์ม ก็ใส่ฟิล์ม สองร้อย กับ หนึ่งร้อย นะครับ หรือใครจะไป push ฟิล์ม หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะ ตัวโฟกัส อาจจะหนืดๆนิดนึงนะครับ แต่ก็หมุนได้ปกติ แล้วก็ parallax ข้างในอ่ะ เดี๋ยวให้ดูกัน parallax ข้างในจางมาก แล้วก็เสื่อมมาก ชิ้นกระจก parallax ก็คือ ตัวชิ้นกระจกชิ้นกลางนะครับ สมมุติอ่ะ มันจะมีกระจกตรงนี้ข้างหน้าใช่ไหมหนึ่งชิ้น แล้วก็ชิ้นกลางเฉียงแบบนี้ ชิ้นกลางเนี่ยแหละเป็นตัวที่ มี parallax อยู่นะครับ แล้วก็มาชิ้นหลัง แล้วมันก็จะสะท้อน เข้ามานะครับ ไอชิ้นกลางเนี่ยเสื่อมแล้วก็ลอกออกเกือบหมดเลย นะครับ ตรงจุดกลางๆจะเห็น โฟกัสจางๆนะ แต่เวลาโฟกัสก็มองเห็นอยู่นะ เวลาโฟกัสก็เห็นเห็นไหม ต้นไม้มันเหลื่อมกันอยู่นะ เวลาเราโฟกัส โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ แจ้งไว้ก่อน ตัวนี้ขึ้นชัตเตอร์ข้างล่าง ดึงลงมาแบบนี้ ขึ้นชัตเตอร์ แล้วกดถ่าย พี่หนึ่งจะตั้ง speed ไปที่ชัตเตอร์ B F หนึ่งจุดเก้า F หนึ่งจุดเก้า เวลาหมุนให้หมุนเลยมา ให้หมุนขีดตรงนี้ตรงกับเลขหนึ่งเลยนะ โอเค อืม เบสเปิดหมดนะครับ แล้วก็จะไล่มาเรื่อยๆ speed หนึ่ง อืม ต่อไป speed สอง ต่อไปสี่ ต่อไปแปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หกสิบนะ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ อืม แล้วก็ห้าร้อยอาจจะมองไม่ทันนะครับ อืม โอเคนะ ส่วนรูรับแสง อ่ะ เดี๋ยวจะหมุนกลับมาที่ชัตเตอร์ B แล้วก็รูรับแสง เอฟ สิบหก โอเคนะ ต่อมา รูรับแสง เอฟ สิบเอ็ด เทสให้หมดทุกตัวเลย เอฟ แปด เอฟ ห้าจุดหก เอฟ สี่ เอฟ สองจุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า โอเคนะครับ ทั้ง speed และรูรับแสงทำงานหมดนะ อืม ตัวกรอบ ตัวเลื่อนฟิล์ม ทำงาน ทีนี้เวลาเราจะกรอฟิล์มเรามาดันตัวนี้ พอดันตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะกรอฟิล์มกลับได้แล้ว เห็นไหม กรอฟิล์มกลับเสร็จแล้ว ดันมันลงมา ขึ้นฟิล์มถ่ายได้ปกติ ตัวนี้ตัวหมุนกรอฟิล์มนะครับ หมุนได้ปกตินะ ดึงลงมาได้ ปิด อย่างนี้ เข้าไป โอเคนะ ไม่มีร่วงหล่น แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวดันฟิล์มนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย มันจะหลุด ขออภัยใส่ไม่สนิท โอเคละตอนนี้ เพราะมันเบี้ยวนะครับ ตัวดันฟิล์มมีผลกับภาพนะ หลายคน ถ่ายออกมารูปชัดครึ่งหนึ่งไม่ชัดครึ่งหนึ่ง ให้ดูที่ตัวดันฟิล์มนะครับ มัน เป็นระนาบเดียวกันไหม มันตรงไหม เพราะว่า บางคนเอียงมาแบบนี้ เนี่ย บางคนก็พับไปแบบนี้ เป็นสาเหตุที่ทำให้ ภาพชัดครึ่งไม่ชัดครึ่งนะ ลองดูนะครับ เพราะ ตกมาตายกันมาหลายคนแล้วนะ กับ ปัญหาแค่ตัวดันฟิล์มพับนะครับ ไปแก้ที่ตัวกล้อง แต่ลืมดูตัวดันฟิล์ม โอเค ทั้งหมดภายในก็จะประมาณนี้นะ ชิ้นเลนส์ด้านหลังโอเคมาก อ่ะ แล้วก็ auto ลืมไป หมุนมาที่ auto ขึ้นฟิล์ม ถ้าแสงไม่พอมันจะกดถ่ายไม่ได้ เห็นไหม เราก็ต้องลด speed ลง เหลือสักหนึ่งต่อหกสิบ แล้วกดถ่าย อืม นี่ อืม auto ทำงานนะ แต่ กล้องพวกนี้ใช้ manual สบายกว่าครับ อ่า แล้วก็ ตัวปรับ ไอ เอส โอ อยู่ตรงนี้ นี่หมุน เห็นไหม ตัวเลขก็จะเปลี่ยน มันจะสุดที่ สองร้อย แค่นี้เอง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว timer เวลาจะใช้ ดันลงมาที่ตัว X แล้วสับตรงนี้ลง จากนั้นขึ้นชัตเตอร์ กดถ่าย แต่ timer จะเดินฝืดๆหน่อยนะครับ อืม timer ทำงานปกตินะ หลังจากนั้นดันตัวนี้ขึ้น โอเค ตัวกล้องไม่มีอะไรมาก อ่ะ นับฟิล์ม ไปเรื่อยๆนะ ห้า หก อืม เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ตัวนับฟิล์มทำงานปกตินะครับ รีเซ็ตด้วยการเปิดฝาหลัง ปุ๊บ ก็จะกลับมาอยู่ที่ ศูนย์เหมือนเดิม ให้ดูตรงเลขนี้นะ อืม นอกนั้นใช้งานได้ทำความสะอาดให้แล้วช่องมองล้างแล้ว พาราแลกเสื่อมมาก แค่นั้นเอง ถ้าหามาเปลี่ยนก็ได้นะ ไอ้กระจกชิ้นกลางตัวเนี้ยกับเลนส์ชิ้นในที่เป็นเหมือนเป็นฝ้านะครับ ถ้ามองก็จะเห็นละ อาจจะมีผลต่อภาพนะ ถ้าถ่ายตอนสว่างๆมากๆ โอเค อ่า รหัสนี้นะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ กับ ซี แอล เอ แล้วก็ซ่อมในส่วนของชัตเตอร์ติดเนาะ กับ Canon Canonet ครับ